สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเข้าร้านแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศกันนะคะ เราจะไปซื้อเงินเยนกันค่ะ เราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกันใน อี พี หน้า ชื่อสกุลเงินของญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเยนนะคะ ตัวย่อของเขาก็คือ เจ พี วาย เมื่อเราเข้าไปในร้านแล้วเนี่ย เราก็จะเจอกับจอที่เขาจะแสดงถึงอัตราแลกเปลี่ยนของเงินสกุลต่างๆ อัตราแลกเปลี่ยนพวกนี้นะคะ ต่อไปนี้เราจะเรียกว่าเป็นเรทนะคะ โดยที่ตัวเรทพวกนี้เขาจะแสดงได้สองลักษณะด้วยกัน แบบแรกก็คือเขาจะมีชื่อสกุลเงินแล้วก็ตามด้วยตัวเรท แบบนี้ตัวเรทที่แสดงเนี่ยนะคะจะเป็นเรทที่เขาร้านเขาจะรับซื้อเงินสกุลนั้นๆต่อหนึ่งหน่วย เช่น เจ พี วาย ศูนย์จุดสามศูนย์สองศูนย์ ก็หมายความว่าถ้าเราเอาเงินหนึ่งเยนไปขายให้เขาเนี่ย เราจะได้เงินกลับมาที่ ศูนย์จุดสามศูนย์สองศูนย์ บาท แต่ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อเงินเยนกันนะคะ เราก็จะต้องถามร้านเขาว่า เรทขายของเขาคือเท่าไหร่ มาดูอีกรูปแบบหนึ่งของการแสดงเรท หน้าตามันจะประมาณนี้นะคะ นั่นก็คือเขาจะมีการบอกชื่อสกุลเงิน มี buying rate นั่นก็คือเรทรับซื้อ มี selling rate นั่นก็คือเรทที่เขาจะขายให้กับเรา ตอนนี้เราจะไปซื้อเงิน ร้านเขาจะเป็นคนขายเงินให้กับเรา ดังนั้นตัวเรทที่เราจะดูก็คือตัว selling rate นี่แหละค่ะ เรทที่จะขายเงินให้กับเราเนี่ยนะคะ เรทตัวนี้ยิ่งต่ำยิ่งดีค่ะ เพราะว่าก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับเงินต่างประเทศมากขึ้น หรือนั่นก็คือเราจะได้จ่ายเงินบาทน้อยลงนั่นเอง ในทางกลับกันนะ ถ้าหากว่าเราไปเที่ยวแล้วว่าเงินเราเหลือกลับมาเนี่ย เราก็จะไปขายให้ร้าน เรทที่เราจะดูก็คือตัว buying rate ค่ะ นั่นก็คือเรทรับซื้อของร้าน ตัวนี้ยิ่งสูงยิ่งดีค่ะ เพราะว่าเราจะได้รับเงินบาทกลับมามากขึ้นนั่นเอง ลองสังเกตดูนะคะว่าตัว buying rate จะต่ำกว่าตัว selling rate เสมอค่ะ กลับมาที่เรื่องหลักของเรา เราจะไปซื้อเงินเยนกันนะ เรามาดูวิธีการแปลงค่าเงินบาทให้กลายเป็นเงินเยน อ่ะสมมติว่าเรามีเงินสัก สี่หมื่น บาท เราจะไปเอาเงินเป็นเยนนะคะ จะทำได้ยังไงล่ะ เราก็จะเอา สี่หมื่น ตัวนี้หารด้วยเรทขาย นั่นก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์สี่ศูนย์ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถแลกเป็นเงินเยนได้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้าสี่ เยน แต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะคะ เราจะได้เงินมาเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน เยนค่ะ เพราะว่าเงินเยนเนี่ยใบต่ำสุดของเขาที่เป็นธนบัตรก็คือใบละ หนึ่งพัน ค่ะ แล้วเราก็จะได้เงินทอนกลับมาเป็นเงินบาทที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท เอาใหม่นะ สมมติว่าเรากำหนดเป้าว่าเราต้องการเงินเยนสัก หนึ่งแสน เยน เราจะต้องจ่ายเงินบาทเท่าไหร่ล่ะ เราก็จะเอา หนึ่งแสน คูณด้วยเรทขาย ซึ่งก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์สี่ ศูนย์ เราก็จะได้จ่ายเงินให้กับร้านไปอยู่ที่ สามหมื่นสี่ร้อย บาท เอาใหม่นะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราไปเที่ยวเรามีความสุขกลับมาแล้วล่ะ เรามีเงินเหลือติดกระเป๋ากลับมาที่ ห้าหมื่น เยน เราจะเอาไปขายคืนให้กับร้าน วิธีการคิดก็ง่ายๆเลยค่ะ คือเอา ห้าหมื่น เนี้ยคูณด้วยเรทที่ร้านเขารับซื้อ ซึ่งก็คือตัว buying rate เราก็จะได้เป็นเงินไทยมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท เป็นไงคะ วิธีคิดก็ง่ายๆเนาะ ไม่ได้มีความซับซ้อนมากมาย คุณลองลองสักครั้งสองครั้งก็จะเข้าใจมากขึ้นกับวิธีการที่เราจะซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ